เย้ ทำอะไรไปด้วย
เย้ไอเทอร์โบวิท
โบวิดอีกแล้วเหรอ
แบบหวานเจี๊ยบอันนี้เทอร์โบเดิมพี่
นี่ไหนคันนี้โบเดิม
นี่เลย
ว้า 1.9 โบเดิม เสียงมันจะเป็นยังไงเนาะ
นี่ โอ้แบบหวานเจี๊ยบนี่นะ
หวานเจี๊ยบเลยใช่ป่ะ
ทำเทอร์โบวีดนะคู่กับอันนี้นะนี่คู่กันนะไปดูดิดูดิอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไร เฮ้ยท่ออะไรเนี่ยท่ออะไร
เย้เค ของแท้ดูก็รู้ไม่ต้องบอก
โบวีดหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ
เราดูตอนเสร็จดีกว่า
โอเครู้เรื่อง
เย้ เสร็จแล้ววัยรุ่น
อ้าว
เสียงวีด
เสร็จแล้ววะ
เสร็จแล้ว
ไหน
อันนี้2023
เนี่ย
เทอร์โบเดิมพี่
โบเดิมโบเดิม
เทอร์โบเดิมมีกระป๋อง remap อย่างเดียวนี่ดูท่อของจริง
เนี่ย ของจริงท่ออะไรเนี่ย JS JS
ตรงรุ่นเดี๋ยวไปฟังเสียงดีกว่า
ฟังเสียง เอาไงเอาไงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เลยที่เดิมเลยวัยรุ่น
อยู่ที่เดิมที่เดิมเลยวัยรุ่นเอามา
เย้
เย็ด
ดับก่อนดับก่อน
ดับกันดับกัน
ตามหน่อย พอเปลืองพี่เปลืองน้ำมัน
เป็นไง
อันนี้ลูกค้าเอาไปปรับเองได้นะครับผม
อ่าฮะ
ดังมากดังน้อยปรับเองได้เลยเอาแบบหวานเจี๊ยบ
อ๋อ หวานเจี๊ยบสนใจก็เข้ามา
อันนี้แหละ สนใจติดต่อเข้ามาครับ จุ๊บจุ๊บ